สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวเที่ยงกับป้าอร มันนะคะ กินข้าวเที่ยงมันนะคะ มันเป็นข้าวเที่ยงป้าอรเนี่ย มันสองหัวนะคะ มันสองหัว มาค่ะมาค่ะ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงป้าอรเด้อ นี่แกะแล้ว กิน กินมันแทนข้าวเที่ยงแล้วก็ จะไปตัดหญ้านะคะ คุณ เอฟ ซี จะไปตัดหญ้ารอบรอบบ่ายเนาะนี่ก็ เที่ยงกว่าแล้วบ่ายแล้วเนาะ ก็ ต้องได้ตัดค่ะทุกคน เพราะว่า ป้าอรก็เคยเคยบอกให้คน คนมาตัดช่วยอยู่นะคะ คือหมายถึงว่าเราจ้างให้คนอื่นมาตัดให้เงี้ย แต่เขาก็ไม่ว่างนะคะ ไม่ว่าง ป้าอรก็รอแล้วรออีกเนาะเขาก็ไม่มาทำให้เราเงี้ย เออป้าอรก็ต้องลงมือทำเองค่ะทุกคน ค่ะ ลงมือทำเองสบายใจดีนะคะ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ซื้อมันนะคะ ซื้อมันยี่สิบบาทค่ะทุกคน นึ่งก็เลยใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงป้าอรนะคะ เมื่อเช้าป้าอรอุ่นนะคะ อุ่นก็ได้เอามานาเนี่ย เอามาเป็นข้าวเที่ยง กินมันแทนข้าวได้นะคะทุกคน แต่ก็อย่างว่าเนาะ เดี๋ยวก็หิวนะคะ เดี๋ยวก็หิว แต่ก่อนที่จะ จะได้กินข้าวเราก็ต้องทำงานก่อน ก็คือจะตัดหญ้าก่อน คิดว่าคงจะได้เข้าบ้านเนาะ เร็วหน่อยเงี้ยนะคะ เป็นมันนี่นะคะ มันมันบ้านเรานะคะ เนี่ยเขาปลูกนะคะเขาปลูก เขาใส่ซาเล้งนะคะ เขาใส่ซาเล้งมาขายโลละยี่สิบบาท ก็ประทังชีวิตไป ประทังชีวิตเราไปมื้อหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังว่านะคะ กินอะไรก็ไม่เหมือนกินข้าวเนาะ ป้าอรคิดว่าอยู่ได้ถึงเย็นค่ะคุณ เอฟ ซี แต่วันนี้ป้าอรก็คิดว่าจะกลับไปบ้านเร็วๆเร็วหน่อย กินจนหมดหัวแล้วก็ไม่ได้เรียกคุณ เอฟ ซี เลยค่ะ มาค่ะทุกคน มากินมันกับป้าออนนะคะ หัวที่สองแล้วนะคะ นี่นะคะ หัวที่สอง เนี่ยหัวแรกหมดแล้ว มาค่ะ มากินกับป้าออนนะคะ หัวที่สอง เดี๋ยวป้าออนแบ่งให้นะคะ ทุกคน ก็ดูคลิปป้าออนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกท่าน นี่แหละค่ะ มื้อเที่ยงของป้าออนนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ เรากิน เรากินเพื่อ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะอยู่นะคะ คุณ เอฟ ซี ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา เราอยู่เพื่อกินนะคะ เรากินเนี่ยเพื่อที่จะอยู่ สู้ชีวิตต่อไป นะคะ ไม่ใช่ว่าเรา เราแบบ กินเนี่ย เออ อยากกินอะไรอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ย อะไรอ่ะ ป้าออนจะพูดยังไงอ่ะ อืม เดี๋ยวป้าออนขออนุญาตนะคะ คิดก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดนะคะ